งเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะสองโซนแรก
สองโซนแรกสองโซนแรกย้ำกันนิดนึงมีน้ำพุ7ประเทศ
ที่พูดสองโซนแรก แปดประเทศครับ
8 ประเทศมีการแสดง
ครับ
นะครับทุกๆวันนะฮะวันละ2 รอบ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งถ้าพลาดแล้วนะฮะต้องรอถึงปีหน้ากันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับผมมาต่อกันที่โซนที่3ครับ
โซนที่3ยังไม่พูดถึงเพราะว่าใช่เพราะเป็นโซนของน้องๆเขาเดี๋ยวก็จะพูดนิดนึงแล้วเดี๋ยวให้น้องๆเขาพูดนะครับเราไปโซนที่4ก่อนดีกว่า
ยังไม่พูดถึง ได้ฮะ โอ้โหโซน4เป็นไงพี่เล่าเลยเล่าเลยอยากรู้
โอเค ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตนะครับหรือพูดถึงศิลปินนักร้องดาราที่มาเนี่ยครับทุกที่นะครับก็ต้องเป็นที่ยูดีทาวเท่านั้น
ครับ ครับผม
และสงกรานต์นี้ก็เป็นเทศกาลสำคัญนะครับที่ยูดีทาวก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับชาวอุดรนะครับแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงจริงๆนะครับครั้งนี้ก็เลยเป็นการจัดคอนเสิร์ตแบบที่เป็นครั้งแรกที่ไม่เหมือนใครนะครับ
ครับผม ครับ
6 วัน 6 คืนนะครับขอโทษ6 คืนเดี๋ยวพูด6 วันเดี๋ยวมากันกลางวันนะครับ6คืนเต็มๆครับหมายถึงมาดูคอนเสิร์ต
กลางวันก็มาได้ก็มาเล่นน้ำ อ๋อคอนเสิร์ตฮะ
สนิทกันครับสนิทกัน
6 คืน6คืน6คอนเสิร์ต6 สไตล์
ครับ ถูกต้องใช่ครับก็เริ่มตั้งแต่คืนวันที่12 13 14 15 16แล้วก็17ส่งท้ายกันนะครับ
ครับ